สวัสดีค่ะ พวกเราในนามโรงเรียนบ้านหนองอ้อ ขอนำเสนอการสวดมนต์แปลของนักเรียน ซึ่งได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง ระดับเหรียญทองของการแข่งขันศิลปะหัตถกรรม ระดับเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขตหนึ่ง ครั้งที่ เจ็ดสิบสอง ขอเชิญรับชมได้แล้วค่ะ
อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พระผู้มีพระภาคเจ้า เป็นพระอรหันต์ ดับเพลิงกิเลสเพลิงทุกข์สิ้นเชิง ตรัสรู้ชอบได้โดย พระองค์เอง พุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ ข้าพเจ้า อภิวาทพระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้รู้ ผู้ตื่น ผู้เบิกบาน สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม พระธรรม เป็นธรรมที่พระ ผู้มี พระภาคเจ้าตรัสไว้ดีแล้ว ธัมมัง นามัสสา มิ ข้าพเจ้า นมัสการ พระธรรม สุปฏิปันโน ภะคะ วะโต สา วกสังโฆ พระสงฆ์สาวกของพระผู้มี พระภาคเจ้าปฏิบัติดีแล้ว สังฆัง นา มา มิ ข้า พเจ้า นอบน้อมพระสงฆ์ หันธรรมยังพุทธัสสะภะคะวะโต ปุพพภาคณมการัง กะ โร มา เส